โพสต์เพลงเปลี่ยนปกใน WeSing สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NOP happy นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการโพสต์เพลงแล้วก็เปลี่ยนปกแล้วก็ทำสไลด์โชว์นะครับ นี่เลยครับ นี่คือเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราโพสต์เพลงลงไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนปกมันก็จะเป็นปกศิลปินนะครับ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้ปกนั้นเป็นรูปของเราก็มีวิธีการดังนี้ครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกท่านร้องเพลงเสร็จแล้วนะครับ บางเพลงมันอาจจะ intro นานเราสามารถกดเสร็จสิ้นปุ่มนี้ได้เลยนะครับ กดไปนะครับ มันถามอะไรก็มันอาจจะบอกว่าบันทึกไม่สมบูรณ์ไม่เป็นไรครับ กดตกลงไปเลยนะครับ ถ้าเราร้องเพลงจบแล้วไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วมันก็พามาหน้าแต่งเสียง ท่านก็แต่งเสียงตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ คลิปแกะการแต่งเสียงแล้วก็ร้องเพลงผมได้ทำคลิปไว้แล้วเบื้องต้นแล้วนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวคลิก เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้นะครับ คลิกตามลิงก์ไปดูได้เลยนะครับ พอมาหน้านี้เสร็จแล้วท่านก็คลิกคำว่าร่างตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะอัปโหลดนะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็ดูเพลงในเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เข้ามาหน้านี้นะครับ ทีนี้มันจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ผมจะพาพวกท่านเข้าไปดูนะครับ เข้าไปใน WeSing นะครับ มาคลิกรูปตุ๊กตาด้านล่างทางขวามือด้านล่างนะครับ มันก็จะพามาหน้าโปรไฟล์ของเราครับ นี่ครับเลื่อนลงนะครับ มันก็จะมีเพลงอยู่ในเครื่องตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะ เวลาเราจะเข้าไปเราเข้าไปฟังก่อนนะครับ อย่าเพิ่งโพสต์นะครับ เข้าไปฟังอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าใครมั่นใจก็โพสต์ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็เข้ามากดฟังตรงนี้อีกรอบนะครับ มาพิจารณาดูว่าเราได้ร้องเพลงนี้พอใจของเราแล้วยังดีที่สุดของเราแล้วยังถ้ายังไม่ดีร้องใหม่ได้นะครับ ถ้าเราพอใจแล้วก็โพสต์ตรงนี้ได้เลยครับ ทีนี้ตรงโพสต์นี่นะครับ มันก็จะให้เราพิมพ์ชื่อตรงนี้นะฮะ ถ้าเราไม่พิมพ์ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าจะพิมพ์ก็กดคลิกเข้าไปพิมพ์ได้นะครับ ผมจะพิมพ์ชื่อเพลงนะครับ นี่เลยกดเสร็จสิ้นแล้วก็กดเสร็จสิ้นตรงนี้มันก็จะโพสต์ลงไปครับ นี่คือการโพสต์เสร็จแล้วนะครับ มันจะบอกให้เราแชร์ เรายังไม่แชร์ก็ได้ครับ แตะออกไปนะครับ แล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับ มาดูว่าเป็นยังไงมั่ง นี่ครับ เพลงที่ผมโพสต์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะแตะเข้าไปดูนะฮะ สังเกตว่านะครับเพลง ยังเป็นรูปศิลปินอยู่นะครับ เราจะเปลี่ยนหน้าปกกันนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนผมขออนุญาตแตะไปตรงสามเหลี่ยมจุด3จุดตรงนี้ก่อนนะครับ จุด3จุดนะครับ แล้วก็ผมจะตั้งเป็นส่วนบุคคลก่อน ผมยังไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ อันนี้เห็นแค่ตัวผมเองนะฮะ ส่วนท่านที่อยากจะให้คนอื่นเห็นก็แตะเป็นสาธารณะไปนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนหน้าปกนะครับ ไปจุด3จุดนี้ครับ แล้วก็คลิกคำว่าแก้ไขหน้าปกครับ เลือกรูปครับ ผมเลือกมารูปหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเลยครับ นี่ครับ แล้วก็หน้าปกของเราก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำเป็นรูปสไลด์โชว์กันครับ ไปที่รูปสามเหลี่ยมมุมทางซ้ายมือด้านบนนี้ครับ แล้วก็ไปหน้าโปรไฟล์เรานะครับ เลือกที่แกลเลอรี่ แล้วเลือกเครื่องหมายบวกครับ เลือกรูปมาเลยครับ เลือกนะครับ มันเลือกมาได้ทีละรูปนะครับ ท่านก็กดบวกแล้วก็เลือกเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ผมจะเลือกมาสัก 2-3 รูปเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันครับ สมมติว่าผมเอาแค่3รูปนี้นะครับ มันใส่ได้เยอะกว่านี้นะครับ ท่านลองไปเล่นดูนะฮะ ทีนี้ผมจะลองคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่นะฮะ รูปมันก็จะเป็นสไลด์โชว์ไปนะครับ เวลาเราเล่นเพลงก็จะเป็นสไลด์โชว์เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามที่รูปที่เราเลือกไว้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ พอจะทำได้ไหมเอ่ย ถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงนะครับ ลองย้อนกลับไปดูถ้ายังไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์ถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง NOP happy ด้วยนะครับ ผมจะพยายาม ทยอยทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วย วันนี้สวัสดีครับ